สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อนี้ เรามาเบิ่งหวยฮานอย รอบพิเศษ วันที่ห้า มิถุนา ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่พี่น้อง ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้พี่น้อง เพื่อที่จะบ่พลาดข่าวสาร ตัวเลขที่แอดจะลง ในคลิปต่อไป เฮาก็ มาเบิ่ง หวยฮานอยรอบพิเศษ วันที่ วันที่ห้ามิถุนาพี่น้อง หวยฮานอย นอยพี่ น้อยพิเศษ น้อยพิเศษ น้อยพิเศษวันที่ ห้า สุดเจาะพี่น้องสองตัว ก็จะได้ สอง สี่ สองห้า สอง หก ชุดเจาะ แอด ให้สามชุด ถ้า พี่น้องมักส่วนตัวร่องเอาตัวร่องมาประกบเอาก็ได้ ก็สิได้สายรูด นิ่นสองพี่น้องสายรูดนิ่นสอง ร่องหนึ่ง ตัวร่องคือหนึ่ง พี่น้องจะเอาตัวร่องมาจับชุดนี่ก็ได้แต่ว่า แอดนินสอง ตัวนี้เป็นตัวร่องหนึ่งเป็นตัวร่อง ถ้าชอบก็ตามพี่น้องบ่ชอบก็ผ่าน ก็เป็นแค่แนวทาง โชคดีครับผม